เจ้าดีครับพี่น้อง กินซาส้มหัวหมูครับ อันนี้คือน้ำจิ้มสมองหมู อืมอันนี้คือกระชาย ปะนะครับกับแม่อ่ากับป้าจ๋าแม่บาวัน กินอยู่ใน ได้ผินของมูลค่ะเนี่ย
จ่าเปียราดอกทีเนี่ย
อืม
อ๋อมีในแกงช่วยเอากินอ่ะ
อืม ก็น้ำจิ้มต้องใส่น้ำอีกแล้วก็ ใช้มะนาวมันหอมไปหน่อยนะก็แบบนะครับพี่น้องทุกคนไปครับ อ่ะมาแล้วครับพี่น้องที่นี่บวยไหลไปยังไงนะ ไปกินปลาช้ำ อืม ก็ใช้ปลา มาเมื่อใช้รู้ ปลาปลาถ้าเป็นผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ยอร่อย อืม แล้วก็ได้ห่อให้ อร่อย มันหูใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไป เราได้ขึ้นในเตานะก็นั่นมันก็แน่นอน นี่ครับ อืม ไม่บอกเผ็ด อืมก็ที่ไหนได้ จากเป็นทางเนาะมันไม่ ก็หอดแล้วมันไม่มันไม่เป็นไรครับ
วันเมเขาได้ลงเล็ก
อืม
มาแทงอันนี้วะ
อืมก็ก็ ตัวยังไงส่งอันนี้
อืม
หางกับป้อยอมก็คือนะจ๊ะ <laughs> วันอยากด้วยมาหรอ อืม ถ้าคิดว่ามันน่ะ อืม ขิงพาขิงดิ้งกับสายปลาน่ะกินกับน้ำพริกปลาลูก น่าจะอร่อย อืม พริก ต้นผิงยังยังเด็ก อ่าด้านหลังก็มีครับหลังกล้อง เอาให้ดู ใส่ให้ดูหลังกล้องนะ นะครับนี่ก็คือหลังกล้อง ตามภูเขาเอ่อ อะไรอย่างนี้ไปหมดเลยครับ เพราะว่ามัน ทำไร่ทำสวน กินต่อกินต่อ อืม
ไปน้ำมือห้าไปอยู่ครับ
อืม น้ำจิ้มค่ะมอง มีผักชีไปเลย ผักชีไทยผักชีลาว สลัดแหน่ผักไผ่ครับ อืม
ผักชีโว
อืม
อร่อยนะ
ผักชีควาย นั่นผักชีวัว
อร่อยหมดอะนะ
อืม อยู่นั่นเลยนะครับถ้าไม่ได้เปลี่ยนไงขอโทษขออภัยแล้ว อืม หัวหมูลวกจิ้ม อืม มืดก็จะมืดแล้วเฮ้ย กินอีกคำหนึ่ง จะมืดแล้วนะจะมืดแล้วนะ อันนี้คือหลักกระใส่ปากมันจะใส่ลงไปรู ชึบนี่ฮะ อย่างนี้แหละ แล้วก็เข้าปาก อืม อร่อยมาก นะครับอ่า ตอนนี้ก็คือ <laughs> ขอโทษนะครับพวกขามันยังเจ็บอยู่มนสันเข่านิดนึงก็มันกับ ประจำไม่บอกมันก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองช่องทางแฟนเพจและ YouTube ครับพี่น้องเราขอบคุณครับ